بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับ ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอสรรเสริญต่อพระองค์ ที่พระองค์ทรงทำให้พวกเรานั้นได้มีชีวิต อยู่ในเดือนอันประเสริฐ มีชีวิตอยู่ในเดือนที่พวกเราต่างคิดถึงบรรยากาศ ในการถือศีลอดในเวลากลางวัน และการยืนละหมาดร่วมกันในเวลาค่ำคืน เดือนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ หัวใจของเราสงบ ด้วยกับการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ สิ่งที่ผมจะมาพูดคุยกับพี่น้องในวันนี้คือเรื่องราวของ หลักการศรัทธา ในการใช้ชีวิตในรอมฎอน เป้าหมายที่สำคัญที่สุดเป้าหมายที่สูงสุดที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่ในดุนยาได้ใช้ชีวิตอยู่ในดุนยา ไม่ใช่อื่นใดเลยครับเพื่อที่พระองค์นั้นจะให้พวกเราเนี่ย ทำการ เคารพอิบาดะห์สักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และพระองค์จะให้พวกเรานั้นทำการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่ามาวะมาคอลักตุลญินนะวัลอินซอิลลาลิยะบุดูน และข้าไม่ได้สร้างยินและมนุษย์ มาเพื่อสิ่งอื่นสิ่งใด เว้นแต่จะให้พวกเขานั้นทำการอิบาดะห์ทำการเคารพสักการะต่อพระองค์ บรรดานักวิชาการบรรดานักตัฟซีรได้ให้ความหมายของคำว่า เพื่อที่จะให้พวกเขาทำการอิบาดะห์นั้น บรรดานักวิชาการได้บอกว่าลิยุวะฮิดูนเพื่อที่จะให้พวกเขาได้ทำการให้เอกภาพต่อเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการมีอะกีดะห์ที่ถูกต้อง การให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นสิ่งแรกเป็นหลักศาสนาเป็นหลักประการแรก ที่บรรดารอซูลก่อนหน้าพวกเราและบรรดาอุมมะห์ต่างๆก่อนหน้าพวกเรา ได้ทำการเรียกร้องไปสู่การ มีอะกีดะห์มีหลักศรัทธาที่ถูกต้องเป็นอย่างแรก และทุกๆรอซูลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งไปยังแต่ละกลุ่มชนนั้น พวกท่านต่างเริ่มได้กับการดะวะตุตเตาฮีด ต่างเริ่มการ เรียกร้องเชิญชวนของพวกท่านด้วยกับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ เรียกร้องให้ผู้คนนั้นทำการออกห่างจากสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอันขาด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะละกัดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลัน อันยะบุดุลลอฮะวัจตะนิบุตตอกูต ความว่าและแน่นอน เราได้ส่งรอซูลมาในทุกๆประชาชาติ โดยให้พวกเขา เรียกร้องกลุ่มชนของพวกเขาว่าพวกของพวกเขาว่าพวกท่านจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิด และจงหนีให้ห่างจากบรรดาเจวิต และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ยังได้บอกไว้อีกว่าอิสลามเนี่ย ได้ถูกวางไว้หรือได้ถูกสร้างมาบนกับหลักพื้นฐานบนหลักพื้นฐานห้าประการด้วยกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุนิยันอิสลามอะลาคัมซินชะฮาดะตะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์วะอิกามุสศอลาห์วะอีตาอิซซะกาตวะซอมรอมฎอนวะฮัจญัลบัยต์ความว่า อิสลามนั้นได้ถูกวางไว้ได้ถูกสร้าง มาบนหลักพื้นฐานห้าประการด้วยกันประการแรกคือการปฏิญาณตนว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรคู่ควรแก่การเคารพสักการะเป็นเสียแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดนั้นทรงเป็นศาสนทูตของพระองค์ และด้วยกับการดำรงการละหมาด และการจ่ายซะกาต และการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและการทำฮัจญ์ณบัยติลลาฮิลฮารอม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ เปรียบกับการศาสนาอิสลามไว้เหมือนกับ การสร้างอาคารหรือการสร้างตึกหลังหนึ่ง ท่านนบีบอกว่ารากฐานของการอิสลามเนี่ยก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ รากฐานของอิสลามคือการมีหลักศรัทธาที่ถูกต้องคือการปฏิญาณตนการยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ การยืนยันว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวและปฏิเสธในทุกๆชีริกในทุกๆสิ่งที่มาจากเทียบเคียงกับพระองค์ และอิบาดะห์อื่นๆบทบัญญัติอื่นๆก็จะเป็นเหมือนเสาเป็นเหมือนเพดานเป็นเหมือนกำแพงเป็นเหมือนหลังคาที่จะทำให้อาคารหลังนั้นเนี่ยมีความสมบูรณ์และสวยงาม และอาคารหลังนี้ เมื่อรากฐานอาคารมีรากฐานมีพื้นฐานที่แข็งแรงและแข็งแกร่ง อาคารเหล่านี้ไม่ว่าจะเจออะไรไม่ว่าจะเจอแผ่นดินไหวหนักแค่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเจอพายุถาโถมสักเท่าไหร่ก็ตามอาคารหลังนี้จะสามารถยืนได้อย่างมั่นคงและอย่างสง่า เหมือนกับเช่นเดียวกันครับ ถ้าเรามีหลักการศรัทธาที่มั่นคง เรามีอากีดะตุตเตาฮีดเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในหัวใจของเรา ไม่ว่าเราจะเจอภัยบาลาไม่ว่าเราจะเจอบททดสอบหนักแค่ไหน เราจะรู้อยู่แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์จะทรงคอยช่วยเหลือเราในทุกๆด้านเราก็จะผ่านทุกๆบททดสอบ ไปด้วยกับความมีอีหม่านต่อพระองค์ และเช่นเดียวกันครับ การถือศีลอด การถือศีลอดเป็นหนึ่งในอิบาดะห์ที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เป็นอิบาดะห์ที่แสดงให้เห็นถึงการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอิบาดะห์ที่ทำให้เราได้ เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์เพราะเป้าหมายที่สำคัญที่สุดที่พระองค์นั้นได้ทรงบัญญัติการถือศีลอดขึ้นมาให้กับเรา เพื่อที่จะให้เรานั้นได้มีความตักวา ได้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน โอ้บรรดาผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาแล้วทั้งหลาย การถือศีลอดนั้นได้ถูกบัญญัติแก่พวกท่าน เหมือนกับที่ได้บัญญัติให้กับกลุ่มชนก่อนหน้าพวกท่าน ละอัลละกุมตัตตะกูน เพื่อที่จะให้พวกท่านนั้นได้มีความยำเกรงต่อพระองค์ ได้มีความตักวาของพระองค์ และความตักวาความยำเกรงนั้นคือการที่เราจะทำปฏิบัติในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากความโกรธกริ้วของพระองค์ ทำในสิ่งที่จะทำให้เรานั้นรอดพ้นจากการลงโทษจากการอาซาบของพระองค์ และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้บอกไว้อีกว่า คนที่ถือศีลอด ใครก็ตามที่เขาถือศีลอด และเขามีและเขานั้นมีอีมาน มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเขานั้นหวังในการตอบแทนจากพระองค์ บาปเล็กๆน้อยๆที่เขาเคยได้ทำมาก่อนหน้าที่เขาจะถือศีลอด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงลบล้างบาปเล็กๆน้อยๆให้แก่เขา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันซอมะรอมฎอนอีมานัน วะห์ติซาบัน กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ความว่า ใครก็ตามที่เขาถือศีลอด และเขาศรัทธา อีมานัน ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหวังที่จะได้รับความโปรดปรานจากพระองค์ กุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ บาปต่างๆ บาปเล็กๆต่างๆที่เขาได้เคยกระทำมา ก็จะถูกลบไป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้แล้วว่า การถือศีลอดของเรานั้น ถ้าอยากให้การถือศีลอดของเราได้ได้รับผลตอบแทนมากที่สุด การถือศีลอดของเรานั้น ต้องมีพร้อมด้วยกับการอีหม่าน ด้วยกับการศรัทธา และยึดอยู่ในหลักอะกีดะห์ หลักศรัทธาที่ถูกต้อง และด้วยกับการหวังที่จะได้รับผลตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราถือศีลอดแล้ว เราอดข้าวอดน้ำแล้ว อย่าลืมที่จะมาเช็คเนียดของเรา อย่าลืมที่จะมาเช็คความตั้งใจของเราว่าเราถือศีลอดเนี่ยเพื่อใคร การถือศีลอดของเรานั้นมีความอิคลาสหรือเปล่า มีความบริสุทธิ์ใจให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า หรือว่าที่ว่าเราถือศีลอด เราถือเพื่อที่จะให้คนไม่ว่าเรา เราถือเพื่อที่จะว่าคนอื่นเขาก็ถือกัน คนอื่นเขาก็บวชกัน เราก็บวชตามเขา ในประการหนึ่ง เมื่อเราถือศีลอดแล้ว อย่าลืมที่เราจะหวังในความโปรดปราน หวังในการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และด้วยสองประการนี้เองที่จะทำให้การถือศีลอดของเราได้รับภาคผลอันเต็มเม็ดเต็มหน่วยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สุดท้ายนี้ขอแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทำให้เราเป็นคนที่การถือศีลอดของเรานั้นเต็มไปด้วยกับการอีหม่าน เต็มไปด้วยการหลักการศรัทธาต่อพระองค์ และหวังที่จะได้รับซึ่งความโปรดปรานและผลบุญอันมากมายต่างๆของพระองค์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน